สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตัดผ้าถุงผืนนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ เริ่มแรกเราจะแบ่งผ้า1ส่วนไว้ทำขอบเอว จากนั้นเราจะมาตัดชิ้นหลังให้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ความกว้างของผ้า อยู่ที่57เซนนะคะ ตีกรอบลงไปหาชายนะคะ จากนั้นวัดจากด้านบนลงมา20เซนเป็นเส้นสะโพก ดูที่ชายด้านล่างนะคะ เราจะตีสอบชายเข้ามาข้างละ 3.5 เซน แล้วก็ยิงขึ้นไปหาเส้นสะโพก ผ้าด้านบนตรงนี้นะคะ โค้งสะโพกเข้า จากเส้นกรอบโค้งเข้าไป 2.5 เซนทั้งสองข้าง เราก็จะได้รูปทรงสะโพก แบ่งกึ่งกลางผ้าตรงนี้ วัดความกว้างออก21เซน แล้วก็สร้างเกตความกว้างของเกต 2.5 คูณ 14 เซน เราก็จะได้รูปทรงของชิ้นหลัง จากนั้นตีกรอบ จากตรงนี้วัดออกมา 11 เซน จากนั้นเราก็จะตีตรงเป็นกรอบลงมาหาชาย เส้นนี้จะเป็นเส้นของชิ้นหน้า จากนั้นเราก็จะทำการพับชิ้นหน้าให้ได้รูปทรง ความกว้างเท่ากับชิ้นหลัง จุดนี้กับจุดนี้ต้องเท่ากัน จากนั้นเราก็จะเอาชิ้นหน้า มาทำการรีด ให้มันได้รอยรีดด้านในนะคะ แล้วก็รีดด้านบนเนี่ยนิดนึง แต่ตัวสันทบด้านล่างเราไม่ได้รีดนะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำการรีดขอบ พับครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็รีด ความกว้างของขอบเราใช้ประมาณ 3.5 เซนนะคะ ก็พับรีดไปแบบนี้เรื่อยๆจนสุดเลย จากนั้นเราจะมาทำการเย็บชิ้นหน้ากัน เริ่มจากการเย็บตัวหลบตรงนี้ก่อนนะคะ วัดจากด้านบนลงไปประมาณ 24 ถึง 26 เซนนะคะ แล้วแต่ความชอบ อาจจะใช้ยาวกว่านั้นก็ได้ หรืออาจจะใช้ตัวเลขน้อยกว่านั้นก็ได้นะคะ เย็บซ้ำ 2 ถึง 3 รอบ จากนั้นเราจะเอาชิ้นหน้ากับชิ้นหลังมาประกบกันให้เส้นตรงที่เราวาดไว้เนี่ยตรงกับสันทบตรงนี้นะคะ แล้วก็กัดเข็มหมุด ตัดเจียนตะเข็บให้เหลือพอเย็บ อันนี้เราจะเผื่อผ้าเท่าไหร่เราก็ เอาตามที่เรามองว่าสวยได้เลยนะคะ ผ้าที่มีลาย ทำการจับลายก่อนเย็บงานก็จะให้เราทำได้ง่ายขึ้นนะคะ ใช้เข็มหมุดจับลายผ้า ราคางานตัดนะคะ มันอยู่ที่ พื้นที่นะคะ อยู่ที่พื้นที่ อยู่ที่ความสามารถช่าง อยู่ที่ฝีมือช่างนะคะ ราคา แต่ละที่มันก็ไม่เท่ากัน พอเรา กัดเข็มหมุดเรียบร้อยเราก็จะมาทำการเข้าข้างนะคะ ราคางานตัดผ้าถุงที่ร้านเริ่มต้นตั้งแต่200ไปนู่นแหละนะคะ แล้วแต่แบบเลยนะ 500 600 700 อะไรก็ว่าไปนะคะ อยู่ที่แบบ จากนั้นเราก็จะมาสร้างเกรดของชิ้นหน้ากันนะคะ ตรงนี้ได้เท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ก็วัดออกมาให้มันเท่ากัน จากนั้นก็จะมาสร้างเกรดที่1ความกว้างเกรด 1.5 เซนคูณ 14 เกรดที่2ห่างกัน4เซนนะคะ เราก็สร้างเกรดที่2เท่ากันนะคะ 1.5 เซนคูณ 14 เซน แล้วเราก็จะมาสร้างเกรดฝั่งนี้นะคะ วัดออกมา4เซนเหมือนกัน แล้วก็สร้างอีกเกรดหนึ่ง ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทำการ จับเกล็ด ไอ้กระดาษที่เราเอามาตีเกล็ดนี่คือมันเป็นแค่กระดาษทั่วไปนะคะ กระดาษแข็งทั่วไป เราเอามาวางใส่แบบนี้เพื่อให้ เกล็ดนะมันมี ความตรงนะคะ แล้วก็ได้มุมแหลมที่สวยงามเวลาเราใช้กระดาษแบบนี้วางนะคะ จับแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆโดยรอบ ตัวสันทบตรงนี้นะคะ เราก็ อันนี้ผ้าเหลือน้อยใช่ไหมคะ เราก็จับแค่ เกล็ด ฝั่งละเกล็ดนะคะ ถ้าเกิดว่าผ้ามันเหลือกว้าง เราก็อาจจะจับ4เกล็ดประมาณนั้นนะคะ มีเพื่อนถามเรามาว่าไอ้ตัวสันทบนี้ใช้ความกว้างผ้าเท่าไหร่นะคะ เราใช้สูตรผ้าเท่าที่มันได้นะคะ ส่วนมาก ไซส์เล็กอ่ะผ้ามันจะเหลือเยอะ ถ้ากลัวว่าผ้ามันเยอะเกินไปก็ตัดทิ้งได้พอประมาณนะคะ ดูที่ความสวยงามของงานนะคะ เราจะไม่ค่อยยึดติดกับตัว หลบในเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากผ้าจะน้อยนะคะ เพราะว่าลูกค้าหุ่นใหญ่ไม่ค่อยหุ่นเล็กนะคะ รีดเกล็ดนะคะ ปัดเกล็ดเข้าหากันทั้งหน้าและหลัง เราก็จะได้รูปทรงเบ้าสะโพกแบบนี้นะคะ
Is that a hard pill to swallow? Poor baby.
จากนั้นก็เอางานไปโค้งสามเส้นโดยรอบทุกตะเข็บ
Think I'll be a bad girl.
ย้ำนะคะ ราคางานตัดแล้วแต่พื้นที่นะคะ ราคาก็สามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่200ไปนู่นแหละนะคะ จน 400 500 600 700 อะไรก็ว่าไปนะคะ อยู่ที่แบบอยู่ที่ลูกค้าเลือกว่าจะ ใส่ซับไม่ใส่ซับอะไรก็ว่าไปนะคะ เราจะเปิดด้านข้างเพื่อใส่ซิป ด้านข้างนี้เปิดฝั่งไหนก็ได้นะคะ อยู่ที่ความถนัดของคนใส่ เย็บยึดตัวหลบ จากนั้น ใช้ชอล์กขีดตำแหน่งที่เราจะเข้าขอบ จากนั้นก็ทำการเข้าขอบ เข้าขอบเสร็จแล้วเราจะเปลี่ยนตีนผีข้างเดียวที่หันหน้าออกนอกจาก ทำการใส่ซิปนะคะ
Loves you in another room.
การใส่ซิปซ่อนเราจะใช้ตีนผีข้างเดียวนะคะ พวกอะไรจากนะคะตีนผีหรืออะไรพวกนี้เราก็หาซื้อได้กับช่างที่เขาขายหรือว่า ตามร้านขายอุปกรณ์ตัดเย็บนะคะ รูดซิปขึ้นมาร์กตำแหน่งรอยต่อตรงขอบก่อนที่เราจะเข้าอีกข้างหนึ่งนะคะ ตามร้านขายอุปกรณ์ตัดเย็บหรือว่าตาม Lazada ก็มีนะคะ พวกอุปกรณ์เกี่ยวกับ งานเย็บผ้านะคะ
Come cry to you. But I
ตรวจเช็คดูนะคะว่าตรงรอยต่อเราตรงกันไหม จากนั้นก็ทำการเย็บวนหัว
what I need to take, so you're left hollow.
ทับเหมือนกันสองข้างนะคะ
Polite till I have a reason why.
ตัดเจียนผ้าส่วนเกินออก
You're left hollow.
จากนั้นก็กลับออกมาแบบนี้
Is that a hard
รูดซิปขึ้น เปลี่ยนตีนผีเป็นตีนธรรมดานะคะ เย็บยึดริมซิป ทั้งสองข้าง ส่วนมากเราจะใช้ตีนผีอยู่แค่ไม่กี่ตัวนะคะ จะมีตีนธรรมดา ตีนผีข้างเดียว แล้วก็ ตีนตะเกียบ แล้วก็ตีนเย็บรูดประมาณนั้นนะคะที่เราใช้ จากนั้นเราก็มาทำการทับเส้นขอบ การทับเส้นขอบเนี่ย ถ้าเป็นมือใหม่นี่คือบิดนะคะ บิดนี่คือมาอันดับแรกเลย ต้องดึงผ้าด้านล่าง ผ้าด้านบนนี้ดันไปข้างหน้าอย่างเดียวห้ามดึงนะคะ แต่ผ้าด้านล่างต้องดึงตลอด ไม่งั้นมันจักรมันจะถีบมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นเพียงวิธีการทำงานแบบง่ายๆนะคะ ไม่ได้อะไรมากมาย พอเราได้รูปทรงแล้วจากนั้นเราก็จะมา ทำการสอยชายนะคะ ชายนี้เราจะปล่อยดิบหรือว่าสอยก็อยู่ที่แล้วแต่ละคนที่ต้องการเลยนะคะ ตัวนี้เราจะสอยขึ้น อ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ คนชอบถามว่า ตัวหลบมันแลบลงมาทำยังไง สอยขึ้นนะคะ มันแลบเท่าไหร่ก็สอยมันขึ้นเท่านั้นแค่นั้นนะคะ จากนั้นเราก็จะมารีด ขอบรีดชาย บางคนอาจจะไม่สอยเลยก็ได้นะคะ ปล่อยดิบเลย แต่ตัวนี้คือลูกค้าเขา ไม่ต้องการผ้าถุงยาวเท่าไหร่นะคะ เราก็สอยเก็บไว้ ผ้ามันเหลือเยอะก็พับแบบนี้ได้นะคะ อันนี้เป็นเพียงวิธีการตัดผ้าถุงแบบง่ายๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เราต้องการความละเอียดที่แบบลงลึก เราต้องสร้างแพทเทิร์นตามที่อาจารย์ตาม YouTube เขาสอนไว้นะคะ ทำการสอยชายนะคะ การสอยก็ตามความถนัดของแต่ละคนเลยนะคะ ว่าจะสอยแบบไหน คลิปเราจะตัดให้มีความกระชับนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆดูไม่ทันต้องใช้วิธีหยุดคลิปแล้วก็ดูให้เข้าใจนะคะ แล้วก็จะสอยแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆโดยรอบเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้นะคะ